Mindset ของนักลงทุนมือใหม่ที่ต้องการจะถือยาวหุ้นสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเขาจะต้องมุ่งเป้าไปที่หุ้นที่มันเติบโตและมั่นคงแล้วครับ ซึ่งผมบอกว่ามันเป็นวิธีคิดที่ไม่ได้ผิดนะครับตรรกะตรงไปตรงมาครับ ถ้าคุณต้องการจะฝากอะไรไว้ระยะยาวๆ แน่นอนคุณต้องไปหาที่ที่มันมั่นคง ตรรกะไม่ผิด แต่คุณจะไม่เติบโต คุณจะไม่ได้อะไรเลย ด้วยเหตุผลอะไร เพราะธุรกิจที่มันมั่นคงแล้วเนี่ย คือมันอิ่มตัวแล้ว คุณดูเนี่ย อันนี้คือกราฟภาพรวมทั้งหมดของ CPF ครับ คุณอย่าลืมนะว่าคุณมาซื้อหุ้นเพื่อการลงทุนถูกไหม แปลว่าเงินที่คุณเอาเข้ามาลงเนี่ย มันต้องเติบโตถูกต้องไหม คุณก็ต้องหวังอย่างนั้นใช่ไหม คุณไม่ได้หวังว่าคุณแค่เอาเงินเข้ามาวางไว้เฉยๆ แล้วมันไม่โต ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นคุณเอาไปฝากประจำเนี่ยมันยังจะดูมั่นคงกว่าอีก ทีนี้ย้อนกลับมาตัดภาพกลับมาสำหรับคนที่ถือยาวทุกคนนะ แล้วมุ่งเป้าไปหาหุ้นที่มั่นคงแล้ว ณวันนี้มันถูก confirm ว่ามั่นคงแล้ว แน่นอน CPF คือหนึ่งในนั้น แต่ผมบอกได้เลยว่าคุณจะไม่โตจำนวนเงินที่คุณเอามาลงทุนเนี่ยมันจะไม่มีวันที่จะ double ได้อะครับคุณก๊อฟถ้าสมมติว่าผมจะเล่นตรงเนี้ย CPF มันจะไม่ไป หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ บาทเหรอถ้าไม่มีนวัตกรรมใหม่ ไม่มีทางที่จะไป เพราะธุรกิจมันอิ่มตัวมันจะไปด้วย story อะไรล่ะ มันจะไปด้วยสาเหตุอะไรล่ะ กราฟเนี่ยมันผ่าน stage ของการเติบโตมาแล้ว กราฟเนี่ยคือมันสะท้อนออกมาจากธุรกิจนะครับ คือธุรกิจหนึ่งธุรกิจเนี่ยมันจะเป็น cycle ของมัน หนึ่ง เริ่มต้น แล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ scale up ขึ้นจากช่วงของการเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงของการเติบโต พอมันผ่านพ้นช่วงของการเติบโตปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ช่วงของการอิ่มตัว การอิ่มตัวในทางธุรกิจนี่แหละจะเป็นจุดวัดใจแล้วล่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณ control อยู่คุณเอาอยู่ ในจุดที่บริษัทมันอิ่มตัวแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ร่วงโรยครับมันก็จะ sideway อยู่แถวๆนี้แหละแต่อย่าง CPF เนี่ยมันเป็นบริษัทที่มั่นคงเนี่ยมันก็ไม่มีทางหรอกครับที่หุ้นมันจะกลับไปสู่จุดเดิมได้ที่แถวๆสามบาทกว่าอะไรแบบเนี้ยไม่มีทางเพราะ CPF มันมั่นคงแข็งแรงขนาดไหนในทางธุรกิจถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการการลงทุน แล้วคุณมีวัตถุประสงค์การถือยาว คุณก็ต้องไปศึกษาไปหาช้างเผือกอะครับไปหาธุรกิจที่มันกำลังจะ scale up ได้อะหุ้นที่มันจะเป็นลักษณะที่จะเติบโตในระยะยาวเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนขนมในเซเว่นนะที่คุณจะเข้าไปจิ้ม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 จ่ายตังค์คุณได้ของมันหายากครับ